โรงเรียน Watsaseemum มีการปลูกตะไคร้และใบเตยเป็นจำนวนมาก จึงได้มีแนวคิดในการเพิ่มมูลค่า โดยนำมาแปรรูปเป็นน้ำสมุนไพรบรรจุขวด เพื่อให้สามารถขยายตลาด จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่กว้างขึ้น และรองรับตลาดกลุ่มผู้รักสุขภาพในปัจจุบัน ภายใต้ชื่อผลิตภัณฑ์ น้ำสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ สรรพคุณของตะไคร้คือ ลดอาการแน่นท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ และใบเตยช่วยสร้างสมดุลให้กับร่างกาย ในปี 2566 น้ำสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ เป็นธุรกิจที่เพิ่งเริ่มประกอบการใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการลงทุนให้ได้กำไร และเพื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจต่อไป เหตุผลและสิ่งจูงใจคือ ปริมาณของตะไคร้และใบเตย ที่นักเรียนของโรงเรียน Watsaseemum ปลูกไว้ที่แปลงเกษตรของโรงเรียนจำนวนมาก จึงอยากจะนำไปแปรรูปเพื่อสร้างรายได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ คือเป็นเครื่องดื่มทางเลือกสำหรับบุคคลทั่วไป และผู้ที่ใส่ใจสุขภาพ รวมไปถึงเพื่อสร้างผลกำไรในการดำเนินธุรกิจที่ทางโรงเรียนได้มีจำหน่ายทั้งในโรงเรียนและชุมชน จุดแข็งของผลิตภัณฑ์คือ ราคาถูกและมีประโยชน์ต่อร่างกาย จุดอ่อน ความหลากหลายของเครื่องดื่มในท้องตลาด ช่องทางการแข่งขันกันมากขึ้นในปัจจุบัน ด้านโอกาสคือ สื่อออนไลน์ต่างๆ และผู้บริโภคเริ่มหันมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ด้านอุปสรรคคือ ปัญหาสภาวะเศรษฐกิจถดถอย ส่งผลต่อรายได้และความสามารถในการซื้อ รวมไปถึงปัญหาด้านการแข่งขันทางการตลาด และผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อติดหูมายาวนาน ยังมีผลต่อการเลือกซื้ออีกด้วย ส่วนผสมทางการตลาด 4P P P Product หรือผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ของเราคือ เครื่องดื่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพ P P Price หรือการกำหนดราคาขาย พิจารณาจากต้นทุน และเปรียบเทียบราคาของคู่แข่ง จึงกำหนดราคาที่ถูกกว่า โดยจำหน่ายในราคาขวดละ 10 บาท ซึ่งราคาของคู่แข่งทั่วไป จำหน่ายราคาขวดละ 12 ถึง 15 บาท P P Place หรือช่องทางการจำหน่าย ปัจจุบันขายที่ร้านค้าสหกรณ์โรงเรียนเป็นหลัก และมีการฝากขายร้านค้าตามงานบุญประเพณีในชุมชน P P Promotion หรือการส่งเสริมการตลาด โรงเรียนได้มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผ่านช่องทางเพจเฟซบุ๊กโรงเรียน และไลน์กลุ่มโรงเรียน รวมถึงมีการจัดโปรโมชั่นลดราคาพิเศษให้กับผู้ที่ซื้อในจำนวนมาก คือซื้อ 10 ขวดไปลด 5% สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กนักเรียนโรงเรียน Watsaseemum จะพามาดูกระบวนการผลิตน้ำสมุนไพร ใส่ใจสุขภาพ โดยพวกเราจะมาทำน้ำตะไคร้ใบเตยกันค่ะ